คุณใหม่เสมอจนสุขสำราญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
เจริญธรรมสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเล่าเรื่องเมื่อวานนี้นะครับที่เราไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ใครได้ไปบ้างครับ อ๋อส่วนใหญ่ได้ไปนะครับส่วนใหญ่ได้ไปนะครับ เราไปที่โรงพยาบาลตำรวจ มันก็มีมุมมองต่างๆที่เรารู้สึกว่าประทับใจ และไม่ประทับใจ ที่ประทับใจเอาเฉพาะในส่วนตัวของผมดีกว่า ว่าประทับใจอะไรบ้าง การต้อนรับของพี่ๆตำรวจนะครับ ผมคิดว่าเขามองเราในแง่ดีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเขามองเราไม่ในแง่ในลักษณะที่ว่าเป็นศัตรูเนี่ย ผมคิดว่าเขาต้องปิดรั้วแล้ว เหมือนที่กระทรวงยุติธรรม แต่โรงพยาบาลตำรวจเปิดให้เราเข้าไปง่ายๆเสียงปรบมือให้กับโรงพยาบาลตำรวจด้วยครับ นอกจากนั้นไม่พอ นานเข้าพี่น้องเรามากันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมได้ไปเจรจากับผู้ใหญ่ ที่ควบคุมนะครับสถานการณ์ บอกว่าท่านครับขอความกรุณา ช่วยขยับแผงเหล็กให้เราด้วย เพราะอะไรเหรอเพราะว่าขณะนี้มีพี่น้องมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้น และเรากลัวว่าจะไปกีดขวางการจราจร แล้วกีดขวางไม่พออาจจะถึงขั้นปิดถนนเลยก็ว่าได้ ท่านจะให้เราขยับเข้ามาหรือท่านจะให้เราปิดถนนเลือกเอาสองอย่างครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี บอกเราว่า ถ้าอย่างนั้นขยับเข้ามาคุณจะเอาเท่าไหร่ ผมด้วยความเกรงใจก็บอกว่า1ช่องปูนละกัน พี่ๆตำรวจเขาก็ขยับให้ด้วยความดีนะครับด้วยความสงบเรียบร้อยแสดงว่าพี่ๆเขามองเราว่าเป็นผู้ชุมนุมเป็นผู้ชุมนุมที่น่ารักตบมือตัวเองนะครับ หลังจากนั้น แกนนำแต่ละท่านแต่ละท่าน ก็นั่งเผชิญหน้ากับพี่ตำรวจ ที่มายืนเป็น barrier เป็นลักษณะสัญลักษณ์ว่าตอนนี้มีการเผชิญหน้ากัน การนั่งของเรานั้นแสดงให้เห็นว่าเรามาแบบอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมครับ เราไม่มีปฏิกิริยาหืออือเลยเขาบอกว่าอย่าใช้เสียงนะมีรถเครื่องเสียงคันใหญ่ของเราดังกระหึ่มถึงชั้น14แต่เราก็ไม่ใช้เพราะเราเกรงใจคนป่วยคนอื่นใช่ไหมครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการชุมนุมแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยท่านติดขัดเรื่องอะไรท่านมีอุปสรรคเรื่องอะไรขอร้องเราเรายินดีทำให้และเราก็ใช้เครื่องเสียงแค่ตัวน้อยๆนะ ตัวน้อยๆดังมั่งไม่ดังมั่งตัวน้อยๆนะครับ นี่คือความน่ารักของพี่น้องที่ไปชุมนุมในวันนั้น หลังจากที่ขึ้นไปเจรจาว่าความกันว่าจะเอาอย่างไร ท่านรองบิ๊กโจ๊กครับ ให้เกียรติมาเป็นคนกลางในการ พูดคุยสนทนา แต่หมอใหญ่ไม่มา ส่งตัวแทนของหมอใหญ่มาพูดคุยกับเรา พูดคุยไปพูดคุยมา เล่าถามเขาว่าคุณทักษิณป่วยด้วยโรคอะไรและหายหรือยัง คำตอบที่ทุกคนได้ยิน คำตอบนั้นคือว่า คุณทักษิณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวหายเดี๋ยวไม่หายครับ หมอเขียวมาบอกเราเมื่อวานนี้ โรคแบบนี้ผมไม่เคยเจอ มีแต่ป่วยกระทันหัน เจ็บกระทันหันแล้วก็ตายกระทันหัน ส่วนที่จะบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวดีเดี๋ยวป่วยส่วนใหญ่แล้วใกล้ตายทั้งนั้นครับ ผมว่าจะบอกคุณหมออีกเรื่องหนึ่ง คนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย3วันดี4วันไข้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ป่วยก็เป็นไบโพล่าครับ เขาเรียกว่า อาการคุ้มดีคุ้มร้ายครับ ใครอยู่ใกล้ๆผมขออนุญาตให้ความรู้นะครับ คนที่อยู่ใกล้ไบโพล่าถ้าไม่รักษาตัวเองไม่ป้องกันตัวเองคนดูแลไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ถ้าไปคลุกคลีกับคนเป็นไบโพล่าท่านจะเป็นไบโพล่าตามครับ สรุปเมื่อวานนี้เรามา แสดงพลังเราไม่ได้อะไรกลับไปในลักษณะที่ว่า เป็นเนื้อหาสาระแต่เราชนะใจตำรวจเพราะตำรวจคือพี่น้องของเราใช่ไหมครับ สุดท้ายของเมื่อวานนี้ อาจารย์หมอ ดร.ใจเพชรกล้าจนไปคุยกับตำรวจว่าเราก็จะยุติการชุมนุมครั้งนี้ขอพื้นที่เรากินข้าวก่อน ท่านตำรวจใจดีมากให้พื้นที่เรากินข้าว ตามอัธยาศัย เราก็นั่งกินข้าวกัน สักประมาณ1 ชั่วโมงผ่านไปมีตำรวจมาคุยกับผม น้องๆทำไมพวกน้องกินข้าวนานจังเลย นี่1 ชั่วโมงแล้วน้องยังกินไม่เสร็จอีกเหรอ ผมตอบด้วยความเกรงใจปกติเรากิน2 ชั่วโมงครับ แต่ในเมื่อท่านขอเราเราจะรีบกินให้เร็วกว่านี้ครับ ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง เรายังกินไม่เสร็จเลยครับ ทำยังไงดีผมก็เลยต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องเรา ลุกเถอะกลับเถอะเขาจะทำงานอย่างอื่นแล้วมัวแต่มาดูเรากินข้าวอย่างเงี้ยไม่ไหวนะพี่น้องนะ ไม่จบครับเขายังถามต่อว่ากินอะไรกันเหรอเนี่ย มีแต่ผักผลไม้ทำไมกินกันนานแล้วก็มีแต่ผักมีแรงเหรอ มีแรงถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังได้ครับ นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวช่วงต่อไปเชิญน้องท่านต่อไปครับเชิญครับ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ทางบ้านด้วยอันนี้แก้เกริ่นหัวว่านี่เมื่อวานกินแต่ปักนะแต่พรุ่งนี้จะมีแรงถึงพรุ่งนี้อีกนะครับแต่พรุ่งนี้ไปเจอกันนะพี่น้องนะนัดกันที่เดี๋ยวทางพี่น้องก็แจ้งไปแล้วว่าเราไปเจอกันที่ไหนในเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ว่าพวกผมเนี่ยสามท่านนะมาที่เดียวกัน จริงๆก็นัดกันมาแหละจริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยอยากจะแนะนำตัวว่าเอ๊ะแล้วพวกเราเป็นใครมาจากไหนนะถ้าเราไม่มาร่วมที่นี่พวกเราจะปลูกผัก พวกเราเป็นผู้ที่ปลูกผักมีชุมชนอยู่ที่อุบลราชธานีเป็นหมู่บ้านสาธารณโภคีพากันปลูกอยู่ปลูกกินอาศัยปัจจัยสี่เหลือก็แบ่งปันเกื้อกูลกันไปกำลังจะเตรียมอานใหญ่เพื่อฟ้าดิน อานที่จะให้พี่น้องมาเสืบใจซื้อของหรือมาเรียนรู้องค์ความรู้ในการพึ่งตนแต่พอเรามีข้อมูลส่วนหนึ่งว่าพี่น้องเราทางคปท.ศปปส.ซึ่งเราได้ดูข้อมูลด้วยเราเองก็ประสบมาด้วย ว่าสังคมตอนนี้มันเป็นยังไงอย่างเช่นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ดี นะครับที่ทางข้อมูลที่จะไปสอบถามทางกับโรงพยาบาลตำรวจก็ดีอย่างนี้นะครับที่มันไม่มีข้อมูลอะไรชัดเจนดังนั้นพวกเราจริงๆถ้าเราไม่มาที่นี่เราจะปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็เกื้อกูลแบ่งปันแต่มีข้อมูลส่วนหนึ่งจาก ผู้นำที่พาพวกเราอยู่มีชีวิตต่อให้เราไม่มาที่นี่เราก็จะอยู่รอดนะพี่น้องแต่ทำไมเราต้องมา ไม่มาที่นี่เราก็จะพากันอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนที่ว่าพวกเราใช้น้อยกินน้อยแต่ถ้าเรามาไม่มาไม่ได้ ทำไมเราไม่มาไม่ได้พ่อครูสมณโพธิท่านบอกว่าผมไปได้ติดตามนะท่านบอกว่าเราต้องออกมาช่วยตั้ม ซึ่งพี่ตั้มก็เป็นผู้นำทางพี่น้องคปท.ที่ได้มาเสียสละที่จะได้เปิดเผยความจริงที่จะให้พี่น้อง ได้สู้กับกระบวนการอยุติธรรมเพราะว่าดังที่เรามีข้อมูลว่าทาง คดีการทางสังคมที่ตัดสินคดีไปแล้วแต่ผู้ที่มีความผิดไม่ยอมรับโทษและหาองค์ประกอบที่จะหลบหลีกหนีไม่ยอมรับผิดในทางที่ตัวเองทำแล้วก็เมื่อวานที่ทางพี่ใหม่เนาะ พี่ใหม่ก็หรือพี่น้องเราที่ไปกันเมื่อวานก็หลายชีวิตนะไปกันไปเพื่อจะได้ สอบถามข้อมูลเพื่อชี้แจงกับพี่น้องประชาชนแต่เรากลับได้ข้อมูลคลุมเครือ อันนี้แหละเหตุผลว่าทำไมพวกเรา ต้องออกมาช่วยกัน ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นองค์ประกอบครั้งหนึ่งที่พวกผมเองนะเป็นคนชาวบ้านปลูกอยู่ปลูกกินไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรหรือมีอำนาจอะไรแต่เราเองก็เห็นความสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าถ้าเราไม่ออกมา ซึ่งเราก็เป็นคนที่ทำหน้าที่ทางนั่นแหละปลูกอยู่ปลูกกินไม่ได้เก่งอะไรมีคนก็ถามมาเหมือนกันนะไอ้พวกนี้ทำไมมันออกมาทำไมไม่ปลูกอยู่ปลูกกินปลูกอยู่ปลูกกินอยู่ครับแต่ถ้าผมปลูกอยู่ปลูกกินและผมก็มีพืชผักโอ้แจกคนตั้งมายแต่พอทำไปมีคนเขาเอารัดเอาเปรียบ ไอ้ที่เราปลูกอยู่ปลูกกินก็ ไม่เหลืออะไรแล้วเราจะปลูกอยู่ปลูกกินไปทำอะไรตอนนี้ดังนั้นพวกเราเลยต้องออกมาครั้งนี้ที่จะได้มาร่วม พลังคนดีหรือพลังผู้ที่มีเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องของการหลบหลีกหรือกระบวนการของสังคมบ้านเมืองที่ไม่ยอมเอาผิดกับคนดีหรือว่าเอาผิดกับคนดีแต่คนดีแหละไม่ใช่คนดีคนชั่วแต่คนชั่วก็หลบหลีก ดังนั้นองค์ประกอบครั้งนี้พวกผมเลยเป็นพลังเล็กๆที่จะออกมาได้มาเติมเต็มและมาเรียนรู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็องค์ประกอบครั้งนี้ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่พวกผม3คนวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาให้ข้อมูลตามที่พวกเราที่จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันดังนั้นในเบื้องต้นผมก็แค่เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่จะได้มาสื่อสารในสิ่งที่พวกเราเป็นอยู่และยังยืนยันพรุ่งนี้ก็จะไป และจะอยู่อีกยาว ก่อนที่จะพูดต่อไปเดี๋ยวก็เชิญพี่น้องทั้งสองท่านมาพบปะพี่น้องเป็นเบื้องต้นก่อนขอบคุณครับ
โอเคพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมแก่นศิลป์กล้าจนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของหมู่บ้านที่น้องบ่าวเนี่ยแหละนะ <laughs> สุขแสงพุทธเนี่ยได้แนะนำไปหมู่บ้านของพวกเราก็คือราชธานีอโศกนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่นั่นเราทำอะไรกันก็เมื่อกี้น้องบ่าวก็บอกว่าเรากำลังผลิตอาหารกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อทุกชีวิตนะครับ คิดว่าชีวิตเราอยู่ได้ด้วยอะไรพี่น้อง ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยอาหารเนาะ อาหารนี่แหละจึงเป็นคำตอบของทุกชีวิตใช่ไหม พี่น้องแต่ อันหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักเอาไว้เนี่ยอย่างผมเนี่ยก็มาจากลูกชาวนาเหมือนกันนะ ใช่ไหม แล้วอันหนึ่งที่เราควรตระหนักเอาไว้ก็คือว่า เราจะรู้สึกว่าชาวนาเนี่ยเป็นคนที่ด้อยค่าด้อยเกียรติด้อยศักดิ์ศรีนะไม่รู้สังคมก็ไปคิดกันอย่างนั้นยังไงนะว่าคนที่ทำนาเกษตรกรเนี่ยเป็นคนที่ด้อยค่าด้อยเกียรติด้อยศักดิ์ศรีทั้งที่ทุกคนก็กินข้าวใช่ไหมพี่น้อง ทุกคนก็ต้องใช้อาหารนี่แหละบำรุงดูแลสุขภาพตนเองใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ก็คือมาเน้นให้พวกเราเนี่ยทำกสิกรรมออกมาให้มากๆมากๆมากๆนะเพื่อตัวของเราเองแล้วก็เพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป ในยุคสมัยนี้พี่น้องจะได้เห็นว่า มีข่าวคราวจากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียโซนแอฟริกาหรือโซนประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเนี่ยมีคนขาดแคลนอาหาร ใช่ไหมมีคนขาดแคลนอาหาร มันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อ ตอนนี้เทคโนโลยีอะไรต่างๆก็เจริญมากขึ้นนะความรู้ความสามารถของมนุษย์ก็มากขึ้นมากขึ้นแต่ในโลกเรายังเต็มไปด้วยคนที่ขาดแคลนอาหาร ใช่ไหมคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคพิษต่างๆจากการที่รับอาหารที่ไม่ดีเข้าไปสารพิษสารเคมีต่างๆไอ้ตัวนี้ครับที่เป็นสิ่งที่เราควรจะมาเน้นให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของอาหารนะครับอาหารสร้างโลก นะครับพี่น้อง ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือว่า อย่างที่เราอยู่เนี่ยครับเราพยายามทำอาหารไร้สารพิษโดยที่เราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่นี่แหละ นะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีพี่น้อง เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรต่างๆแต่เราใช้หญ้าหญ้าเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดอาจารย์หมอเขียวบอกว่าหญ้าคือปุ๋ยที่ดีที่สุดปุ๋ยฟรีปุ๋ยดีปุ๋ยตลอดกาลมหาสมบัติของเกษตรกรไทยนะครับเราใช้หญ้านี่แหละให้เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดแล้วอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์เนี่ยท่าน กล่าวเอาไว้ว่า คนฉลาดเนี่ยจะสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ คนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ
ผมขอแทรกพี่เล็กนิดนึงนะ
เชิญครับ
ผมแทรกพี่เล็กนี่ว่านี่ขนาดคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธแล้วนะแต่คนยิ่งกว่านั้นเขาสร้างกระบวนการที่จะ แก้กฎหมายเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องอันนี้มันยิ่งกว่าอาวุธนะเพราะว่าหลายท่านนี่ชื่นชมด้วยนะว่าเป็นคนดีอย่างน้อยคนหนึ่งก็ นายกเศรษฐา ท่านบอกว่าเนี่ยจะเอาคนนี้เลยนะโอ้เดี๋ยวไม่อาจจะไม่แน่ไปปรึกษาท่านยินดีว่าจะพาท่านมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าไปขอคำแนะนำและคิดว่า บุคคลผู้นี้ก็น่าจะชื่นชมไหมว่าเป็นคนดีก็จะไปเอาคนที่โกงบ้านโกงเมืองเนี่ยที่พี่เล็กพูดว่าเมื่อกี้เนาะ
ใช่ ครับ
ว่าขนาดคนทั่วไปที่บอกว่าเป็นคนดีคนฉลาดมาร่วมกันสร้างอาหารเพื่อได้แบ่งปันเกื้อกูลเนาะแต่คนชั่วช้าหรือคนที่เขาไม่รู้นะเขาไปสร้างอาวุธฆ่ากันแต่นี่ยิ่งกว่านะฆ่ามันตายไปเลยเนาะ แต่มันนี่ยิ่งกว่าตายนะพี่น้องเพราะบางคนก็ชื่นชมดีใจว่าคนนี้เป็นคนดีอย่างน้อยคนหนึ่งก็คนคุณนายกเศรษฐาใช่ไหมพี่น้องอาเชิญพี่เล็กต่อ
ครับผม แล้วขอโอกาสขยายนิดนึงนะว่าคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธเนี่ยมีนัยยะที่สำคัญ ตอนนี้เราได้เห็นได้ว่าสงครามต่างๆนะครับไม่ว่าในยุโรปตะวันออกนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือว่าในตะวันออกกลาง ระหว่างอิสราเอลกับฮามาส ถ้าสมมุติว่าถ้าเขายิงกะหล่ำปลีใส่กันนะยิงแตงโมใส่กันใช่ไหมโอ้มันน่าจะเจริญมากใช่ไหมแต่นี่เขาไปยิงขีปนาวุธไปทำลายล้างกันอ่ะเราได้เห็นสภาพจากช่องข่าวต่างๆสภาพบ้านเมืองที่มันเสียหายยับเยิน อันนั้นก็โอเคนะทางวัตถุแต่สภาพเด็กที่ร้องไห้ที่หิวโหยที่มีบาดแผลและการสูญเสียญาติพี่น้อง เนี่ยครับไอ้นั้นเขาคิดว่าเป็นความเจริญนะ ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีแต่แท้จริงนั่นคือความป่าเถื่อนนะครับความป่าเถื่อน แต่เขาหลงไปว่าสิ่งนั้นคือเป็นความเจริญเห็นไหมแต่คนที่มาสร้างอาหารแบบเรานี่แหละแบบที่เราอยู่เนี่ยมซอย่างเนี้ยครับสร้างอาหาร เขากลับมองว่าเนี่ยเป็นความด้อยค่าเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยด้อยค่านะ คนมันไม่รู้มันคิดกันได้ยังไงนะ <laughs> ไม่รู้เอาตรรกะที่ไหนมาคิดเอาเหตุและผลแบบไหนมาคิดนะครับที่แท้จริงแล้วคือการสร้างอาหารตัวนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าอาชีพที่ประเสริฐที่สุดก็คืออาชีพนักบวชคืออาชีพของการเสียสละและผู้ให้ธรรมะนะครับให้คุณงามความดีแก่ประชาชนส่วนอาชีพที่รองลงมาก็คืออาชีพของเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะกินเพื่อที่จะใช้ให้กับสิ่งที่จำเป็นต่อทุกชีวิตนะชีวิตอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่นะครับอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและที่อยู่อาศัย ชีวิตไม่ต้องการมากไปกว่านี้นะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างอาหารเราจะได้ครบทั้ง4อย่างใช่ไหมหนึ่งเราได้อาหารสองเราได้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเราได้ที่อยู่อาศัยนะครับต้นไม้ต่างๆแล้วก็เราก็จะได้ยารักษาโรคไปในตัวนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้พี่น้องได้เห็นคุณค่าการเมืองคือเรื่องของอาหารครับผมต่อไปเชิญ
แต่ก็แทรกพี่เล็กนิดนึง พี่เล็กนี่เห็นความสำคัญของอาหารมากเลยนะและผมเองก็ไม่ต่างกับพี่เล็กแล้วทำไมต้องทิ้งอาหารมาล่ะตอนเนี้ยทำไมไม่ไปอยู่ผลิตอาหารที่บ้านราชเมืองเรือแล้วทำไมต้องมาที่นี่
ทำไมเราต้องทิ้ง ใช่
พี่เล็กมีอะไรก็มือ
อันนี้อันหนึ่งนะน้องบ่าวถามมาก็ดีนะครับว่าทำไมเราถึงต้องทิ้งสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ เรากำลังขุดดินกันอยู่นะทำว่าเนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยเราจะมี งานเพื่อฟ้าดินที่นั่นนะเราจัดมา42 ปีแล้วนะตลาดอริยะงานเพื่อฟ้าดินนี่แหละเพื่อที่จะแจกจ่ายอาหารไร้สารพิษเนี่ยกับให้พี่น้องนะครับ พี่น้องจากทั่วประเทศเลยนะไปกันที่นั่นแหละไม่ว่าจากจังหวัดต่างๆนะไปเพื่อจะมีองค์ความรู้ต่างๆให้กับพี่น้องนี่แหละทำไมเราจึงต้องทิ้งจากที่นั่นมาใช่ไหมเพราะเราเห็นคุณค่าว่าก็เหมือนที่น้องบ่าวพูดออกไปแล้วผมก็จะมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าเรายังคิดว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมแต่วิกฤตของบ้านเมืองตอนนี้แหละที่ว่าเขาทำย่ำยีกับน้ำใจของประชาชนคนรักแผ่นดินตรงนี้นะทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่ามันรันทดมันอดสูนะครับแล้วมันก็ทนไม่ได้ที่คนที่เขามีอำนาจวาสนามีพลังของ เงินนะครับมีพลังของอำนาจต่างๆแล้วเขาก็มาย่ำยีหัวอกคนไทยนะครับในการที่ว่าเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนี่แหละเป็นกระบวนการที่รู้สึกว่า ไร้ค่าเขาจะทำยังไงก็ได้เขาจะ ทำยังไงก็ มันเป็นไปได้หมดนะในอำนาจของเขาที่เขาสามารถทำเนี่ยเราก็ต้องมาแสดงให้เห็นตรงนี้ว่าแท้จริงแล้วคุณไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณกำลังเข้าใจผิดคุณกำลังดูถูกประชาชนนะครับถ้าเรา พี่น้องคิดดูนะถ้าเรา ยอมให้เขามีอำนาจต่อไปหลังจากนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมอำนาจต่างๆก็อยู่ที่เขาหมดไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ เป็นนิติศาสตร์นะครับการบริหารหรือว่าการตุลาการต่างๆอยู่ใต้อำนาจของคนเลวคนชั่วเนี่ยใช่ไหมเขาก็จะปกครองบ้านเมืองยังไงก็ได้เขาจะร่างกฎหมายยังไงก็ได้ที่เขาไม่ผิดแล้วเขาจะเอาเปรียบเราทุกๆอย่างนะครับสิ่งที่เราเคยทำมานะอาหารดีๆอะไรเหมือนที่น้องบ่าวพูดมานี่แหละ <laughs> เราทำไปเพื่ออะไรหลังจากนั้นเพราะว่าทำไปเขาก็ต้องเอาเปรียบเราหมดนะสินค้าทุกอย่างสารเคมีเขาก็ต้องมาใช้ไอเราจะทำกสิกรรมไร้สารพิษก็คงจะไม่ได้นะก็มีข้อห้ามมีกฎกติกาต่างๆขึ้นมามากมายอย่างเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยพอเรามองเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นจุดวิกฤตมันเป็นจุดเสื่อมที่สุดจุดอันตรายที่สุดแล้วเราก็ต้องออกมาช่วยกันครับพี่น้อง เอาไหมเชิญครับ
เมื่อกี้เสียงหายเฉยเลยอ่ะ ตอนนี้เสียงมาหน่อยแล้วอันนี้ไม่ดังเท่าไหร่
<laughs>
ทดสอบต้องอย่างนี้เด้
ต้องตัวนี้
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะ เมื่อกี้เจอพี่ต้อยปลูกขวัญ จากปฐมโศก นำข้าวสารมาแจก8กระสอบครับขอบคุณครับ ส่วนผักผลไม้กำลังจะตามมา นี่คือข้อดีของการทานมังสวิรัติ ไม่จำเป็นต้องมีตู้แช่เนื้อ ไม่จำเป็นต้องมีถังเก็บน้ำใส่น้ำแข็งเพื่อแช่เนื้อ เอาผักวางไว้ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่เน่า แล้วก็สามารถทานแล้วมีคุณค่าทางอาหารนี่คือผลประโยชน์ของมังสวิรัติครับ แต่ถ้าท่านใดจะทานอะไรก็สุดแล้วแต่ตามอัธยาศัย โรงครัวนี้นะครับรับบริจาครับการช่วยเหลือพี่น้องที่เอาอาหารมาแต่ละภาคส่วนได้เต็มที่นะครับเราไม่ว่ากันแต่ถ้าท่านใดอยากจะมาลองทานมังสวิรัติดูรสชาติเป็นยังไงบางคนไม่เคยทานเลยเอ้าใครไม่เคยทานมังสวิรัติยกมือขึ้นครับ
ไม่มีอะไหมที่นี่ไม่มีนะ
ไม่มีเลย อ๋อมีท่านหนึ่งนะครับตากล้องไม่เคยทานนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะแม่ให้แม่ครัวจัดให้จุกๆไปเลย ถ้าชอบใส่ถุงกลับบ้านเราก็ยอมครับ ผมขออนุญาตพูดถึงเวทีที่เมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งพอดีนึกขึ้นมาได้ ตอนที่แกนนำขึ้นไปคุยกับท่านบิ๊กโจ๊กท่านรองบิ๊กโจ๊ก เราก็อยู่กันทำอะไรดี ผมคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปสรุปแล้วคิดไม่ออกครับ แล้วมึงจะพูดทำไมวะเนี่ยคิดไม่ออก เห็นพี่น้องคนหนึ่ง เอามือเกาหัวแขกแขกมีไม้อยู่อันเกาหัวแขกแขก นึกขึ้นมาได้เลย สอนครัวซาดีกว่า ครัวซาใครเคยไม่เคยได้ยินไหมครับครัวซาไม่เคยได้ยินเลย ตากล้องเคยได้ยินครัวซาไหมครับไม่เคยนะครับ ครัวซาคืออะไรก็คือการดูแลตัวเองโดยใช้การขูดนะครับ เอ้าใครเคยขูดครัวซาบ้างยกมือครับ โอ้โห สุดยอดบางคนยกสองมือเลยครับ บางคนยกสองมือเลยอะ ตอนนี้เราทำยังไงเราก็เลยสาธิตการครัวซาให้พี่ตำรวจดู สอนเทคนิควิธีการ พี่น้องตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ก็มีบางทีเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการก็มีเกิดปัญหาออฟฟิศซินโดรมปวดหัวไหล่ปวดบ่าปวดข้อมือเวลาจับเมาส์จับคีย์บอร์ดนะครับเขาก็เลยขูดไปขูดมาขูดมาขูดไประหว่างที่มีการชุมนุมต่างคนต่างขูดโอ้สบายจังเลย เรียกได้ว่าเราออกมาทำค่ายสุขภาพนอกสถานที่ใช่ไหมครับ กำลังสอนอยู่ดีๆปรากฏว่าแกนนำลงมาแถลงข่าวการสาธิตการครัวซานเราก็ยังไม่สำเร็จ เสียดายจังเลยเดี๋ยวงวดหน้าจะไปสาธิตใหม่ใช่ไหมครับ มีน้องของเราที่สาธิตอยู่บอกว่าพี่ใหม่พี่ใหม่ถ้ามีเวลาผมจะสอนโยคะด้วย เอาเข้าไปสินี่เป็นการชุมนุมแนวใหม่เป็นการชุมนุมมิติใหม่ที่สอนการดูแลสุขภาพด้วยตนเองอย่างถูกต้องที่สุดใช่ไหมครับ